วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
ในสัปดาห์นี้ก็คือวันเสาร์เนี่ย วัตถุมงคลที่ถามว่าราคาถูกนะ ถูกมากนะ วันเนี้ยใครพลาดคือก็พลาดอะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง พลาดในวันนี้นี่พลาดแน่ เดี๋ยวเราให้ดูก่อนดีกว่านี่ให้ดูก่อน ให้ดูทีละอันนี่
วันนี้เล็กแต่จิ๋ว
ให้ให้ก็ซูมก่อนให้ก็ซูม
จิ๋วแต่แจ๋ว
อ่าแน่นอนเขาเรียกปกใบมะขามจิ๋วได้แจ๋วนะ ข้างหลัง เดี๋ยวให้เขาขึ้นรูปให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งอ่า อันนี้เป็นปกใบมะขาม โบราณชอบเรียกเป็นปกใบมะขาม เพราะว่าขนาดเหมือนเม็ดใบใบของมะขาม ปกก็คือเป็นพระนาคปกประจำวันเสาร์คราวนี้ปัญหาคือ ผมเกิดวันอาทิตย์แขวนได้ไหมจันทร์แขวนไม่ว่าจะเกิดวันไหนก็แขวนพระปางนาคปกได้ พวกหมอดูอาจารย์ไสยศาสตร์ต่างๆ บอก เนี่ยคุณเกิดวันเสาร์ควรไปหาพระประจำปางนาคปกมาแขวน อันนั้นคือเขาเอาพื้นฐานดวงมาเปรียบเทียบกับองค์พระ ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าอยู่ในปางไหน
ครับ
มันเป็นสัญลักษณ์ในเชิงวัน ส่วนพระปางนาคปก พกและร่มเย็นวันไหนก็พกได้ ก็เกิดความร่มเย็นเกิดขึ้น พระปางนาคปกก็เกิดมาจากตอนที่พระพุทธเจ้า นั่งสมาธิเพื่อจะตรัสรู้ปรินิพพานแล้วฝนตกลงมา
ครับ
พญานาคก็เลยมาแผ่พังพานบัง แสงแดดบังลมบังฝน ก็เปรียบเสมือนเป็นปางที่ร่มเย็น วันเสาร์น่ะเป็นวันที่ร้อน วุฒลุรุนแรง บุรพาจารย์โหราศาสตร์โบราณก็เลยเอาวันเนี่ย เอาปางเนี่ยมาให้เป็นปางประจำวันเสาร์เพื่อลดความใจร้อนมุทะลุรุนแรง
ครับ
คือภูมิปัญญาของเขา แต่อันเนี้ยไม่ว่าวันไหนก็พกได้
อืม
และอยากจะบอกว่าพระปกใบมะขามวันนี้มีทีเด็ด
มีทีเด็ด
นะฮะมีทีเด็ด มีทีเด็ดตรงที่ว่าวัตถุมงคลวันนี้เป็นวัตถุมงคลเก่า ไม่ใช่วัตถุมงคลใหม่ ไม่ใช่วัตถุมงคลอาจารย์แขก แต่เป็นวัตถุมงคลของอาจารย์ของอาจารย์แขกสร้าง แล้วเสก แล้วก็ประสบการณ์ในพระรุ่นนี้นี่ เจอมากับตัวกล้าโม้ได้เต็มที่ฮะ
อืม
ตรงที่ว่าอันนี้ปกใบมะขามเนี่ย สร้างและเสกโดย หลวงพ่อสุข วัดตุยง จังหวัดปัตตานี
หลวงพ่อ
อำเภอหนองจิก
หลวงพ่อสุข
ซึ่งมรณภาพแล้ว
วัดตุยง ครับ
เป็นเกจิอาจารย์ศิษย์พี่ของพ่อท่านเขียว แห่งวัดห้วยเงาะ จังหวัดปัตตานีก็คือตาหลวงเรานี่แหละ ตาหลวงเนี่ยให้ความเคารพนับถือ พ่อท่านสุข มากถึงมากที่สุด
ครับ
แม้กระทั่งวันที่พระราชทานเพลิง เขารู้กันว่าในจังหวัดปัตตานีเนี่ย คนที่รักชอบพอหรือให้ความเคารพ ไว้เนื้อเชื่อใจกันระหว่างสองอาจารย์สุขก็คือพ่อท่านเขียว เลยให้พ่อท่านเขียวเนี่ยเป็นเป็นประธานนะในงานพระราชทานเพลิง อ่าเพราะว่าเขาสั่งกันเอาไว้
ครับ
แล้วก็ปกใบมะขามรุ่นนี้สร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
โห
จำนวนการสร้าง สองพัน องค์
สามเก้า
อ่า สองพัน องค์จำนวนการสร้างนะ สองพัน องค์ ในตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเข้าพรรษา อาจารย์เนี่ยเรียกเข้าไปพร้อมกับศิษย์พี่สี่คน และก็ศิษย์น้องอีกสองคน ก็คือนั่งอยู่นั้นนะประมาณสิบคน ทั้งกรรมการวัดในโบสถ์ เอาพระชุดเนี่ยเข้าโบสถ์ให้อาจารย์ปลุกเสก เพื่อนำรายได้มาบูรณะ ศาลาในวัดตอนนั้น ก็นั่งเสกไปได้ประมาณสักอันนี้อันอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลและเห็นด้วยตานะ
ครับ
จะขึ้นก็ได้ไม่ขึ้นก็ได้เพราะไม่ได้งมงายเพราะมันเห็นจริงๆคือนั่งเสกเนี่ยพระเนี่ยถูกเอาไว้อยู่ในอยู่ในลังกระดาษกล่องกระดาษ จังหวะที่อาจารย์นั่งเสกเนี่ยมันได้ยินเสียงดังปุ๊ขึ้นมา เขียทีหนึ่งดังขึ้นมาเหมือนอะไรที่มันทะลุขึ้นมาจากกล่องอ่ะ ปุ๊ขึ้นมาทีหนึ่ง แล้วคราวนี้มันกลายเป็นสีดำๆเป็นเงาสีดำๆเนี่ย บินออกมา เป็นตัวผึ้ง
ผึ้ง
อ่าเป็นตัวผึ้งบินออกมาจากในกล่อง ประมาณห้าหกสิบตัวได้ยินเสียงหึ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 งนี่เลยนะในในขณะที่อาจารย์เสกแล้วเรานั่งกันอยู่ข้างหลังอาจารย์
โอ้โห
นั่งกันอยู่เป็นตับเลยข้างหลังเนี่ย อาจารย์บอกว่าให้เข้ามาดูวิธีการเสกพระปกใบมะขาม เพราะอาจารย์ก็ให้กระถงกระถาหมดแหละแล้วก็พวกที่เข้าไปเนี่ยคือลูกศิษย์ที่เรียนเสกปกใบมะขาม อาจารย์บอกว่าเนี่ยมาดูแล้วเดี๋ยวจะเสกให้ดูแล้วก็เดี๋ยวมาฝึกกันให้ได้ เราก็เลยนั่งเป็นตับเลยเพื่อไปนั่งดูกันเสกใบมะขามปกใบมะขามเนี่ย มันกลายเป็นผึ้ง ออกมาจากในรัง บินรอบกันเลย บินจะมาถึงตัวเราด้วยแล้วก็กลัวก็จะโดนต่อยกันด้วยแต่ก็ไม่มีใครกล้าขยับ อ่าก็นั่งแบบแทบจะหยุดหายใจกันเลยแหละณวินาทีนั้นน่ะ จนอาจารย์เนี่ยเสกอยู่มาได้ประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมง อ่า เสกครึ่งสักครึ่งชั่วโมงได้แล้วคราวเนี้ย ผึ้งทั้งหมดเนี่ยมันก็ไปบินวนอยู่รอบรัง อ่าไปบินวนอยู่รอบรังคราวนี้พวกเราก็เลยเริ่มกระเถิบกระเถิบกระเถิบเข้าไปอยู่ใกล้ๆอาจารย์เพื่อจะดูว่า เออมันจะทำอะไรอาจารย์หรือเปล่า
ครับ
เรา เราไม่ใช่กระเถิบเข้าไปเพื่ออะไรกระเถิบเข้าไปดูว่าผึ้งเนี่ยมันจะต่อยอาจารย์ไหม
ครับ
ท่านตอนนั้นอ่ะก็เลยกระเถิบกระเถิบกันเข้าไป ก็ด้วยกลัวที่ผึ้งจะต่อย พอเรากระเถิบกระเถิบเข้าไปเนี่ย อยู่ๆท่านอาจารย์แกก็ลืมตาขึ้นมา พอท่านอาจารย์ลืมตาขึ้นมาไอ้ผึ้ง ที่เราเห็นทั้งหมดอ่ะ มันหล่นลงพื้น
เหมือนตายอย่างเงี้ยอาจารย์
อ่าเหมือนตายหล่นดิ่งลงพื้นเลย แล้วมันกลายเป็นปกใบมะขามเนี่ย
ฮะ
นี่เรื่องจริงนะ นี่เรื่องจริงที่ไม่ได้พูดเล่นนะ อ่ามันกลายเป็นปกใบมะขามเนี่ย
ที่ คือที่อาจารย์เห็นเป็นผึ้งบินคือเขาตกมาคือไปปกมะขามเลย
ปกใบมะขามเนี่ยแต่เราเห็นทุกคนยืนยันว่าเป็นผึ้งเป็นตัวคล้ายๆผึ้งเลย อ่าบางคนก็บอกเป็นตัวต่อแต่เราเห็นเนี่ยเราว่าเป็นตัวผึ้ง อ่าตัวบินพอหล่นพื้นแล้วมาป๊อก ก็เป็นปกใบมะขามเลย อาจารย์แกก็หันกลับมาเห็นหรือยัง เห็นแล้วครับเราก็ก็พูดเป็นเสียงด้วยกันเห็นแล้วครับเนี่ย ที่มันเป็นได้แบบเนี้ยเพราะว่าเราจะต้องตั้งรูปตั้งท่าตั้งนามขึ้นมา แล้วก็เสกไปตามคาถาที่ให้กันไว้ไปฝึกกันทำให้ได้นะ โอ้ยคราวนี้เนี่ยต่างคนต่างหยิบเลยปกใบมะขามเนี่ย อาจารย์แกก็บอกอย่าหยิบ แกก็บอกยังไม่ให้หยิบแกก็น้ำมนต์เนี่ยพรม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 แล้วแกก็กรอบใส่ลัง แล้วแกก็ถึงหยิบให้คนละองค์ ให้แค่คนละองค์ตอนนั้นอ่ะอาจารย์ให้มาแค่คนละองค์เองนะ ให้ให้มาแค่คนละองค์และองค์นั้นอ่ะ เราได้ให้เพื่อนไปเดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ของเพื่อนให้ฟัง คือตอนนั้นน่ะ พอจะอาจารย์แจกให้คนละองค์ ทุกคนหวังเลยนะว่าจะได้พระนี่นะเปิดให้เช่าเท่าไหร่ก็เอาละเพราะอยู่กับอาจารย์มาไม่อาจารย์ไม่เคยทำอะไรที่แปลกขนาดนี้ให้เห็น
ครับ
อ่าพอถึงก็เตรียมตัวจะเช่าสุดท้ายเช้าวันรุ่งขึ้นอาจารย์บอกว่าให้เก็บพระเอามาเสกก่อน ในพรรษานี้ สรุปอาจารย์เอาพระกลับเข้าไปในกุฏินั่งเสกอีกสามเดือน พอออกพรรษาเสร็จรีบไปเลยพวกเรารีบไปตั้งใจจะไปเช่าปกเพราะเห็นกับตาอ่าแล้วก็คนแห่จะไปเช่ากันเป็นจำนวนมากสุดท้ายอาจารย์บอกว่าเก็บไว้ก่อนยังไม่ให้เช่า
อ้าว
จนท่านมรณภาพอ่ะ <laughs> ไม่มีสรุปก็คือไม่มีใครได้ปกใบมะขามนี่เลย ไม่มีใครได้ปกใบมะขามนี่ออกมาจากวัดเลย
แล้วอาจารย์เอามาจากไหนครับอาจารย์
อันเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้ฟัง คือพอไม่มีใครได้ปกใบมะขามจากวัดเลยเราก็เพียรพยายามเข้าไปขอนะเพราะเราเห็นกับตาเป็นวัตถุมงคลที่เราเชื่อแหละ ก็เพียรพยายามเข้าไปขอบอก หลวงพ่ออยากได้
ครับ
หลวงพ่อขอผมอยากได้อาจารย์ขอผมอยากได้ เดี๋ยวก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนเก็บไว้ก่อน คือสรุป ตลอดระยะเวลาก็คือขอกันไปได้
คือ
ปกใบมะขามนี่ก็คืออยู่ในห้องของอาจารย์จนมรณภาพเลย
จนครบครบสองพันตัวได้เลยสองพันองค์เลย
ต้องก็ไม่ถึงเพราะว่าแจกพวกเรามาประมาณสิบกว่าองค์
อ๋อ
อ่าก็ประมาณตีว่าสองพันก็อยู่เท่าเดิมแหละ
อาจารย์แล้วไอ้เนี่ยมันเนื้ออะไรอาจารย์
เป็นเนื้อทองแดง
เนื้อทองแดงธรรมดาเนี่ยเหรอ
เป็นทองแดงโลหะผสมอาจารย์ให้ผสมแล้วก็ตีขึ้นมา
อ่ะสมัยนั้นมันมีกี่เนื้อหรือเนื้อนี้เนื้อเดียวเลย
เนื้อเนี้ย เนื้อเดียว
โอ้โห
อาจารย์ทำเนื้อเดียว เพราะว่าบล็อกพัง พอปั๊มมาแล้วบล็อกพัง ใครที่เคยทำพระปกองค์เล็กๆจะรู้ว่า จะต้องเปลืองบล็อกมาก เพราะว่าปั๊มด้วยความที่มันเล็กจัด พอปั๊มปั๊มไปแล้วบล็อกมันชนกันง่ายไง
ครับ
มันก็เลยแตก
ครับ
อ่า มันก็เลยแตก พอพอแตกขึ้นมาปุ๊บก็ต้องแกะบล็อกใหม่ คราวนี้พอแตกแล้วก็เลยช่างเนี่ยก็เอาพิมพ์พร้อมบล็อกมาให้อาจารย์ อาจารย์ก็บอกพอละเตะแค่เนี้ย สรุปแล้วก็เลยมีแค่ สองพันองค์ คราวนี้เหตุที่เกิดขึ้น มีคนหัวหมอ
ครับ
โดยการที่เอาเรื่องเนี้ยมาพูดในสมัยตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ หลายคนก็พยายามจะเพียรไปเอาพระปกใบมะขามจากอาจารย์ แต่อาจารย์ก็ไม่ให้ จนถึงวันที่อาจารย์มรณภาพ อ่า มีคนหัวหมอด้วยการคนที่ได้พิมพ์ปกใบมะขามในกลุ่มเนี่ยมาเป็นกรรมการวัด แล้วเอาปกใบมะขามเนี่ยไปจ้างเขาสแกนคอม
ครับ
แล้วปั๊มขึ้นมาใหม่
อ้าวทำเป็นแบบเลยเหรอ
แต่ตัวตัดคนละตัว ตัวตัดเหรียญเนี่ยชี้ชัดได้เลยว่ามันคนละตัว
อืม
อ่า แล้วก็เอามาแจกในวันพระราชทานเพลิง บอกว่าเป็นปกใบมะขามอันลือลั่นที่มีประสบการณ์จากที่ที่เล่าเมื่อกี้ คนเนี่ยแห่เข้าไปที่วัดเพื่อเช่าปกใบมะขามตอนนั้นองค์ละพัน
ออกจากวัด
ออกจากวัดในวันพระราชทานเพลิงศพองค์ละพัน คนแห่เข้าไปกันลุมเลยเพื่ออยากได้ปกใบมะขาม ตามที่มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างพูดถึงกันมา แต่โดยที่วัดก็ไม่รู้เรื่อง ก็คือเป็นเป็น เป็นวัดอะไรเขาเรียก เป็นกุศโลบายของพวกเซียนพระที่ทำขึ้นมา โดยที่วัดก็ไม่รู้เรื่อง เพราะวันนั้นไม่ได้แจกพระนี่
อืม
อ่า ในวันพระราชทานเพลิงศพแจกพระแต่ไม่ใช่แจกพระนี่
ครับ
คราวนี้ก็เกิดอุปโลกกันขึ้นมาว่าแจกพระนี่องค์ละพัน พอหลังจากวันงานเสร็จปุ๊บมีคนเซียนพระเนี่ยแหละ เอาพระชุดเนี้ยไปขายที่หาดใหญ่ แล้วบอกว่าเป็นปกใบมะขามชุดที่อาจารย์เสกในโบสถ์จนเป็นแมลงภู่หรือเป็นผึ้งที่เราเห็น
ครับ
อ่า หรือเป็นตัวตาตัวแตนที่อาจารย์หลายๆคนเห็น อ่า แต่เราเห็นว่าเป็นผึ้งแน่นอน
ครับ
แต่เราตาเราเราก็ยังเชื่อเป็นผึ้ง คราวนี้เนี่ยมันก็เลยเกิดการเล่นหาในสนามพระเครื่อง
ครับผม
อ่า เกิดการเล่นหาในสนามพระเครื่อง พิมพ์นั้นที่เป็นตัวเสริมนะ ไม่ใช่ตัวจริงนะ เป็นตัวเสริม ปัจจุบันนี้องค์ละไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย บาท
ตัวเสริมเลยนะ
ตัวเสริมนะไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่เหรียญนี้แน่นอน เพราะเหรียญเนี่ยที่มาของเหรียญที่เราจะให้เช่าในวันนี้ก็คือว่า เหรียญนี้เพิ่งออกมาจากในกุฏิอาจารย์เนี่ยได้ไม่ถึงเดือนนี่เอง เราได้เราได้ปกใบมะขามเนี่ยช่วงปีใหม่นี่เอง ช่วงก่อนปีใหม่ได้ สองสาม วันนี่เอง
อืม
โดยศิษย์ศิษย์รุ่นน้องเนี่ยได้บอกว่าได้ปกใบมะขามนี้ออกมาจากในกุฏิ โดยที่เขาจะนำเงินกลับไปบูรณวัด
ครับ
อ่า ก็ก็เลยเราก็เลยบอกถ้างั้นส่ง ตัวอย่างมาให้ดูสักเหรียญดิ
ครับ
เราจะดูว่าตัวตัดตัวเดียวกันไหม เพราะว่าการเล่นเหรียญนี่มันชี้ขาดที่ตัวตัดข้างไง เดี๋ยวจะให้น้องนัทขึ้นให้ดูว่าตัวตัดข้างเป็นยังไงในการเล่นเหรียญ
ใช่
คือมันชี้ขาดกันที่ตัวตัดข้าง ว่ามันเป็นบล็อกเดียวกันไหม พอเราเอามาให้ดูเสร็จ พอเขาส่งมาให้เราดูเนี่ย ทางไลน์นะทุกสมัยนี้มีไลน์ ส่งไลน์มาให้ดูตัวตัดเราก็ยังไม่มั่นใจนะ เราก็บอกเอางี้แล้วกัน ส่งมาให้ผมห้าสิบเหรียญก่อน อ่า เราก็เลยโอนเงินให้เขาแล้วให้เขาส่งมาห้าสิบเหรียญแล้วเรามานั่งส่องดู กับเหรียญที่เราได้มาจากอาจารย์ แบบรัดกุมแล้ว สรุปแล้วคือบล็อกเดียวกันตัวตัดเดียวกัน แล้วก็ศิษย์น้องเราคนนี้นี่ไม่ใช่คนตลบตะแลงโกหก คือเป็นคนธรรมะธรรมโมด้วย แล้วก็เงินเนี่ยเจตนาตั้งใจจะเอาไปบูรณะถาวรวัตถุในสามจังหวัด โดยที่ว่ามันยังมีวัดหลายวัดที่คนเข้าไม่ถึง วัดไม่มีแม้กระทั่งข้าวกิน มันก็ต้องการจะนำรายได้ตรงนี้ไปตั้งต้นเพื่อกระจายช่วยเหลือพระในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วเห็นเจตนาดี แต่เหนือสิ่งอื่นใดคืออาจารย์เราเสกเห็นได้ด้วยตาเราเองจนเราเชื่อ และประสบการณ์ก็คือเราเอาปกที่ได้จากอาจารย์เนี่ย
อาจารย์
ไปเลี่ยมทอง
ครับ
แฝนแล้วก็ให้ ญาติพี่น้องใส่ ประสบการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ อย่าให้โม้อ่ะอย่าให้โม้รับประกันว่าสุดๆเพราะเสื้อกระเด็นเลยแต่ไม่เป็นไรเลย
อาจารย์เอางี้ดีกว่าก็คือตอนเนี้ยสมาชิกรอแล้ว
อยากรู้ราคา
โอ้โหจะ
เดี๋ยวกันดิ
ท้ายรายการแล้วอาจารย์
อย่าเพิ่งอย่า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 เพิ่ง
จะหมดเวลาแล้วค่ะ
ท้ายรายการแล้วอาจารย์ท้ายรายการแล้วครับ
ไปบอกจะให้จะหมดเวลา โอ้กลัวมันจะโทรกระจายนะนี่คือเราอยากจะเล่าประวัติเนี่ยเห็นไหมพอเราจะเล่าอะไรให้ฟังพวกนี้ก็ไม่ให้เล่า
อาจารย์พูดอย่างนี้ผมก็โดน
จริงๆนะเนี่ยมันมีประสบการณ์เยอะมาก แล้วก็อย่างที่บอกว่าปกใบมะขามเนี่ยที่เราเท้าความไปเรื่อยๆเนี่ยจะให้เห็นว่า ขนาดของไม่แท้นะที่เขาทำเสริขึ้นมาเนี่ยเล่นกันอยู่บนสนามทุกวันนี้ก็หลายพัน บล็อกนี้เล่นกันอยู่บนสนามนะไม่ต่ำกว่า สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน
ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่ซึ่งเราได้พระนี้มา เป็นที่เชื่อถือได้ว่าแท้ แน่นอนเพราะถุงวัดออกมาเลย ถุงเดิมที่เราใส่ลงไปในลังที่เราเรียงกับมือเลยที่เราได้กลับมา แล้วมันก็ศิษย์น้องเราเนี่ย เจตนาในการให้เช่าเนี่ยก็ดีด้วยก็คือเอาเงินไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งไปถวายวัดที่ลำบากที่คนเข้าไม่ถึงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เราก็เลยถือว่าได้ของดีของเป็นมงคลที่อาจารย์เราคือหลวงพ่อสุขวัดตุยงเป็นคนเสกเนี่ย อืม ก็เลยว่า ไม่รู้ทำไงนะก็ได้มาแต่ห้ามบ่นนะถ้าใครไม่ได้ ห้ามบ่น
อาจารย์มีกี่องค์ดีกว่า
เออห้ามบ่น
เอาจำนวนองค์ก่อน
อาจารย์จำกัดไหมคะ
จำกัดคนเช่าเหรอ
ใช่
ไม่เอาไม่ชอบจำกัดอ่ะเอาเท่ากี่องค์ก็ได้เออเพราะเดี๋ยวจำกัดไปคนนู้นคนนี้ปวดหัว ใครอยากจะเช่าเท่าไหร่เช่าเพราะมันถือเป็นการทำบุญด้วยในตัว
แต่จริงอ่ะถ้าอาจารย์จำกัดอ่ะมันก็เขาว่าสมาชิกก็ให้คนอื่นโทรอยู่ดีมันก็
อ่ามันมันมันมีไม่มีมีค่าเท่ากัน
ใช่
ต่อท่านถึงเราจำกัดก็ให้คนอื่นโทรมามีค่าเท่ากันอยู่ดี
ใช่ถูก
ค่ะขอราคาค่ะ
อ่า ขอราคาเลยใช่ไหม
ขอจำนวนก่อนดีกว่า
อ่าจะเอาราคาหรือจำนวนอ่าสรุปมา
เอาจำนวนจำนวน
เอาเอา
ก่อนจะเอา
เอา
จำนวน
ราคา
เอาจำนวนก่อน
จำนวน
จำนวน จำนวน เราเช่ามาได้ทั้งหมด
<laughs>
สี่ร้อยห้าสิบองค์ แต
เท่ากับ่
เราขอเก็บไว้ละห้าสิบองค์นะอ่า
ให้หมดเลย
เท่ากับสามร้อย
สี่ร้อย
เท่ากับว่ามีให้ในรายการสามร้อยองค์
อาจารย์เอากับ
ทำไมจะเอาสี่ร้อย
ใช่
สี่ร้อยเหรอ
สี่ร้อยอยู่อาจารย์อาจารย์เก็บห้าสิบองค์ก็พอ
ให้กูเก็บห้าสิบองค์เองนะ
อาจารย์เก็บห้าสิบก็พอ
อ้าวสี่ร้อยสี่ร้อยองค์
อ่าสี่ร้อยองค์
มันเอากระทุกไม่น่าอ่าสี่ร้อยองค์
ราคาเอาราคาเลย สี่ร้อยองค์
ราคาเท่าที่เช่ากันมาจากเขาเลยนะ เจ็ดร้อยบาท
จะเอาจากวัดพันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เอาออกจากวัดพันไหมเหรอ
อันนั้นเขาหลอกจริงๆแล้วน่ะมันไม่ได้ทำวัดไม่ได้สร้างขึ้นมานะ
อ๋อ อืม
จริงๆแล้วน่ะวัดไม่ได้สร้างขึ้นมาไอ้บล็อกปลอมน่ะอย่า บอกเรียกเต็มปากเลยบล็อกปลอมอ่ะอันเนี้ยบล็อกแท้สมัยตอนอาจารย์อยู่เนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้บอกราคาค่างวดอะไร
ครับ
แต่ว่า
อ๋อ
ศิษย์น้องเราที่เอามาให้เนี่ย มันเอาเราองค์ละเจ็ดร้อยบาท
อืม
เพราะมันต้องการจะได้รายได้ตรงเนี้ยไปช่วยพระในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แพงไปไหม
ไม่แพงอาจารย์
ซื้อไปปุ๊บขายในสนามได้ สี่พันห้าร้อย นะ
อาจารย์ก็ชี้ช่องตลอดเลยแล้วผมก็เหนื่อยอาจารย์
อาจารย์หนูก็โดน
<laughs> อ่ะ
ก็ชี้ช่อง
อ่ะ
สรุปสรุปก็คือ ให้สามร้อยองค์ใช่ไหม
สี
สี่
สี่ร้อยองค์ ที่จริงน่าเก็บไว้นะสี่จริงๆเหรอ
ก็อาจารย์เก็บไว้ห้าสิบองค์ไง
อ่าได้ได้สี่
เดี๋ยวหนูค่อยขอเพิ่ม
สรุปห้ามไม่ได้แล้ว
<laughs>
<laughs> สรุปให้สี่ร้อยองค์
องค์ละเจ็ดร้อย
อ่าองค์ละเจ็ดร้อยบาท
โอ้โหราคาส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ
อ่า
มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ